สวัสดีครับ ผมนายรัชตพลมีจันช่วง รองผู้อำนวยการโรงเรียนหนองสำโรงวิทยา ในฐานะที่ผมเป็นบุคลากรอื่น ซึ่งเคยดำรงตำแหน่งศึกษานิเทศนะครับ แล้วก็เคยมาศึกษาดูงานที่โรงเรียนหนองสำโรงแห่งนี้นะครับ สิ่งที่ผมพบ เห็นก็คือคุณครูเนี่ยมีการนำเอาปัญหาที่เกิดจากการนำเอาการเรียนแบบ Core Five Step นะครับ เอาไปทำการจัดการเรียนการสอน แล้วก็มา PLC กันนะครับ หาจุดเด่นจุดด้อย จุดอ่อนข้อแข็งนะครับ ข้อดีแล้วเอามาปรับใช้ในการ จัดการเรียนการสอน ส่วนนักเรียนนะครับก็พบว่านักเรียนเนี่ยมีความกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกเนื่องจากการจัดการเรียนรู้แบบ Core Five Step เนี่ยสอนให้นักเรียนตั้งคำถาม แล้วก็รู้จักหาองค์ประกอบ องค์ความรู้สารสนเทศต่างๆ มาใช้ในการจัดการเรียนการสอนนะครับ นอกจากนั้นการจัดการเรียนแบบ Core Five Step เนี่ยก็มีการคะเด็กเก่งเด็กอ่อนนั่งด้วยกันนะครับ เป็นกระบวนการเพื่อนช่วยเพื่อน เป็นพลังในการขับเคลื่อนนะครับทำให้เด็กเนี่ยมีการเรียนรู้ที่ดีขึ้นนะครับ ซึ่งแตกต่างจากสมัยก่อนจะเป็นการแบบบรรยายคือ Talk and Chalk เน้นการบรรยายมากกว่า ตอนนี้นะครับเด็กมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรม มากขึ้นนะครับ ตรงนี้ผมก็คิดว่าเป็นข้อดีข้อหนึ่งนะครับ ที่จะต้องพัฒนาต่อไป ขอบคุณครับ